อันเป็นอมตะมหานิรันดร์กาล และเป็นที่สุดแห่งภพชาติอย่างแท้จริง สันตจิตโตเทพบุตรเป็นผู้มีจิตใจงามพร้อมรองรับอธรรมที่ท่านแสดง ได้ฟังข้อธรรมดังนั้น มีรัศมีในกายโชติช่วง เป็นเครื่องบ่งบอกความหมายแห่งการได้ดื่มด่ำในรสพระธรรมอันเป็นทิพย์ เขาแสดงความขอบคุณท่านที่เดินทางมาโปรดคราวหน้าหากมีโอกาสบุญอำนวยเขากราบรัตนาท่านกลับมาโปรดอีกครั้ง ท่านผู้ลีเล่าต่อไปอีกว่า ท่านได้สงเคราะห์พวกกายทิพย์ในภพภูมิต่างๆในการเที่ยวธุดงค์ทุกครั้งเต็มความสามารถ การสอนพวกกายทิพย์ย่อมง่ายกว่าการสอนมนุษย์ทั่วๆไป เพราะใช้ภาษาจิตเป็นภาษากลางแห่งภพภูมิทั้งหลาย ติดต่อกันได้สะดวกไม่ติดขัดเหมือนภาษามนุษย์และภาษาสัตว์ ท่านผู้ชำนิชำนาญอย่างยิ่งในเรื่องติดต่อกับพวกกายทิพย์คือท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ท่านมีความรู้ซึ้งทางด้านจิตใจสิ่งเหล่านี้ย่อมกลายเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับผู้ทรงคุณเช่นท่าน เมื่อท่านพ่อลีและพระติดตามสองรูปคือพระประหลัดศรีพระจูมพร้อมด้วยฆราวาสอีกสองคน พักปฏิบัติธรรมเป็นที่สบายกายจิตที่ถ้ำผาบิ้งพอสมควรแล้ว ท่านจึงธุดงค์รอนแรมผ่านป่าผ่านเขาอันสลับซับซ้อน ทะลุถึงตำบลหนึ่งชาวบ้านบอกเล่าเหตุการณ์ที่แปลกประหลาดให้ฟังว่า เมื่อคืนนี้มีหมอกไหลผ่านไปในสวนยาของเขา ใบยาร่วงโรยไปหมดและมีข่าวประกาศว่าที่อำเภอเถินจังหวัดลำปางชาวบ้านได้รองน้ำฝนมีสีชากินตายไปสิบกว่าคนทั้งสองเรื่องที่ได้ฟังรู้สึกว่าแปลกเพราะตรงกับเรื่องที่ได้นิมิต ต่อจากนั้นท่านพ่อลีท่านก็เดินทางท่องไปทางอำเภอวังสะพุง แล้วขึ้นภูกระดึง ถึงยอดเขาอากาศเย็นเฉียบหนาว มีป่าสนมีทางช้างทางเสืออากาศและธรรมชาติบริสุทธิ์ไม่มีผู้คน วันนั้นฝนตกมีลมกรรโชกแรงตลอดน้ำนองพื้นดิน เห็นขอนต้นสนต้นหนึ่งล้มอยู่ในป่าหญ้า ก็ได้อาศัยนอนบนขอนไม้สนนั้นแต่ก็นอนไม่หลับพระเณรหนีไปหลบอยู่ที่อื่นพอสว่างขึ้นก็เดินหากัน เมื่อได้พบกันแล้วจึงได้ไปหาที่พัก เราได้ที่พักถ้ำเล็กๆแห่งหนึ่งมีลานหินสวยงามมีบ่อน้ำเล็กๆบ่อหนึ่ง ฝนตกลงมาคืนนั้นน้ำเต็มบ่อพอดี เราได้ใช้น้ำนั้นเป็นที่ฉันและสงฆ์เป็นที่สบายกาย ขณะอยู่ที่นั้นวันไหนฝนไม่ตกได้ไปนั่งสมาธิบนลานหินบ้างหน้าผาบ้างใต้ร่มไม้สนบ้างนึกนึกไปว่า เราไม่อยากกลับไปเมืองมนุษย์อยากอยู่ตามป่าตามเขาตามดงอย่างนี้สบายดี ได้อธิษฐานจิตว่า ขอให้ข้าพเจ้าสำเร็จในทางอิทธิฤทธิ์ หรือมิฉะนั้นขอให้เทพเจ้าชักจูงให้ไปอยู่วิเวกห่างชุมนุมชนสักสามปี เมื่ออธิษฐานจิตเช่นนี้ยังไม่ทันเสร็จฝนตกลงมาทุกทีจึงต้องกลับเข้าถ้ำ เมื่อลงจากเขาแล้วธุดงค์ต่อไปยังผานกเขา และรอนแรมตามป่าเขานานวันนานคืน ผ่านบ้านกระทุ่ม หาที่พักลำบากมีลมพายุกระหน่ำราวกับฟ้ารั่วต่างคนก็ต่างหาที่หลบฝน ลมกันโชกอย่างแรง หลังคากระต๊อบเปิดเปิงปลิวว่อนไปตามแรงลมปลิวไปไกลถึงทุ่งนาในที่สุดก็ได้วิ่งไปพักใต้ก่อเบญจมาศหมอบอยู่อย่างนั้นทั้งหนาวทั้งสั่น หนึ่งชั่วโมงผ่านไป ลมค่อยๆเงียบสงบฝนค่อยๆจางหายหยุดตกผ้าผ่อนเปียกปอนที่เดินทางต่อไปพบกระต๊อบหลังน้อยๆหลังหนึ่งจึงก่อไฟขึ้นแล้วนอนอยู่ในกระต๊อบหลังนั้น ตอนกลางคืนฝนตกลงมาอีกรุ่งขึ้นก็ออกเดินทางมาทางอำเภอชุมแพส่วนเด็กที่ติดตามเดินไม่ไหวได้ส่งขึ้นรถไปคอยอยู่ที่อำเภอชุมแพ เรา จึงเดินทางเท้ากับพระจูง เวลาห้าโมงเย็นจึงถึงอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น ด้วยความทุลักทุเล